I wanna if you know how they like in Tokyo and you see it and you mean it and you know you have to go to fire fire สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกม Initial Drift Online จริงๆมันไม่มีในเรื่องหรอกครับ แค่เราดิฟไปเรื่อยๆ ไป ไปดูกันเลยดีกว่า ความสามารถในการดิฟของผม อย่างแรกนะครับ เราจะไม่ลืมที่จะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาวิ่งบนท้องถนน เพื่อความเร็วในการวิ่ง เราก็จะขับไปแบบสายตรงสบายๆ ชิวๆ ชิวๆ ชิลมากครับจังหวะนี้ ชิลจริงๆ เอาละครับ ต่อไปผมจะโชว์ช็อตเด็ด ช็อตดัง ช็อตหนังดัง ช็อตอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียก ไป ไปดูกันเลยดีกว่า หลังจากที่ฮากันมามากพอแล้ว ผมเอาจริงแล้วนะ คอยดู ศูนย์จุดห้า เซนไม่เกินจริง เอาล่ะครับ เรามาเข้าเนื้อเรื่องหลักกันเลยดีกว่า ถึงจะบอกว่าตอนแรกไม่มีเนื้อเรื่อง แต่จริงแล้วมีนะครับ มารับเต้าหู้ไปส่งยังไงล่ะ หลังจากรับเต้าหู้มาเรียบร้อย เราก็ต้องทำให้เต้าหู้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไป ทาคุมิคุง และแน่นอนครับ เราอย่าลืมที่จะเปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลาเพื่อความเร็วมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับ ถ้าเราเจอรางน้ำเราจะไม่พลาดที่จะไต่รางน้ำตามรุ่นพี่ทาคุมิของเรานั่นเอง งั้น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 จังหวะนี้ผมบอกเลยว่า Player of the Year การดิฟขั้นเทพโดยการไต่รางน้ำนี้มันคืออะไร เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเราส่งเต้าหู้อะไร เราส่งเต้าหู้คนคลัก เอาละครับ มารับเต้าหู้ได้ครับ เจ้าสัว เจ้าสัว ฮัลโหล พระอาทิตย์ตกยามเย็นช่างสวยงามเหลือเกิน นะ ตอนนี้หลังเลิกงานครับ เติมแก๊ส เติมแก๊ส เก้าห้า เต็มถังครับ เก้าห้า เต็มถัง ก็เราจะมาพูด เอ่อ ระบบของเกมนี้เล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะครับ เกมนี้ก็จะมี เอ่อ ระบบแต่งรถนะครับ ซึ่งผมแต่งไม่เป็นหรอก ดิฟ เอย อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เราก็จะใช้เงินจากน้ำพักน้ำแรงที่เราไปส่งเต้าหู้ตะกี้นะครับ มาแต่งรถนะครับ ก็พอเราแต่งลงแต่งรถอะไรเสร็จเราก็ต้องมาฝึก drift กันหน่อย อย่าลืมที่จะเปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลานะครับ เพื่อเพิ่มความเร็ว อย่างที่ผมบอกไป เบรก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 เออ มันก็จะมีพวก leaderboard stat ของเราเอยอะไรเอยนะครับ ว่าเออมหาเทพเขาอยู่ตรงไหนเขา drift ได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ซึ่ง ผมได้แค่นี้แหละ ไปละ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สักนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะนำคลิปยาวกว่านี้ อันนี้เป็นเอ่อคอนเทนต์สั้นๆ เอาไว้ปั๊มนะครับเรียกว่าพูดจริงๆก็คือปั๊มคลิปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยอีกทีนะครับผม เจอกันครับผม